ไปไหนก็มีแต่คนด่าครับ เอฟ ซี ทุกวันนี้
เขียนน้อย
มีคนด่า
เอากินแล้วเปล่าแกงเขียดน้อย
ซัดซัด <laughs> เขาตะโกนหาคนข้างหลังรถ เอฟ ซี นะชื่อสัตว์พอดีผมนึกว่าด่าเราเลยนะที่ไหนได้นะครับผม เขาตะโกนคุยกับสัตว์สัตว์ยิ่งคนกว้างขวางอยู่นะครับผม
ไม่ไม่ไม่ละกี่บาท
<laughs> ซัดซัดเลยโอ้ยนี่ด่าเราที่ที่ไหนได้นะ เอฟ ซี นะเข้าใจผิดนะครับผม อ่า
เดี๋ยวอ่า
อืม
วันนี้กินปิ้งไก่ใส่ส้มตำเนาะ
ไปบ้านบ้องบ้านบ้อง
นี่เด้มีกล้วยสาบแบบนี้ก็แซ่บห้าบาท
บ้านบุง
บ้านบุกบงคำ
แต่แอมที่ห้าบาทคนที่
บงคำอำเภอ
ถ้าพูดวัน
จังหวัดนครพนมเนาะ อืมคนคนละจังหวัดแล้ว
อืม
เออ
อ่อนหมดนะ
นครพุ่นเลย
เออ
ใช่อยู่ชายแดน
เราจะไปทำงานที่นครพนม
อืมเรา
พูดสะดูดีเลย
เออแหละ เราไปทำงานใกล้ๆหรอก
ไปเฮ็ดงานอยู่นครพนม เหมา
หมดเลย
มามารวมเลย
เหมา เหมาปิ้งไก่ทั้งหมดเจ็ดสิบบาท
เออเอามีดได้มันนั่นได้
ฮะ
มันสิขาดก่อนเลย
เจ็ดสิบบาทเหรอ
เดี๋ยว นับเหรียญก่อน
มีดนะ คอยซ่อนอันนี้ให้เราก่อน
สิบ ยี่สิบ
ว่าสิบ่ซื้อ
สามสิบ
มันคือทอดมันเกิบละเด้
ใช่ไหม
บอกบ้องว่า
เออ ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
ห้าสิบ
กุ้มเด้
เบอร์
กุ้มมัดปี
ตัวแหละที่บ้านบ้องตัว
หกสิบ
โอ้ยต้อง ตามคิวตามขั้นตอนตามบนตาม
ใน ในตาเอาเนี่ยบัดบ้อง
เออ
บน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 มันเอาไป
พิกัดมันบงเจมาเด้เนาะ
ไกลนะดิ
เออได้ที่เป็นไกลนะดี
ไอ้ทองนี้ตีสามแยกที่ว่าตีตีมองมองเจ้าชอบไป
เอาเจ็ดสิบนี่
มามีเด้อปงปงอ่ะ ทำนี่ก็มีเวลาอยู่หายใจละ
ตาโดนอ้ายมืออ๋อ
ให้ทางเยอะ
เออ เห็นที่คอยหน้าว่ะเจ้าเจ้าห้างแล้วพอแล้ว
เอาเงินเจ็ดสิบบาท นับเบิ่งเด้อจักแม่นบ่แม่น
เจ้าว่าแม่นแล้วก็แม่นนะ
เอาเดี๋ยวตามนั้นแล้วกันนะ
แม่นเลย
ไม่ไปแม่นจะก็แม่นนะ
มายาสูบเลย
ไป
ตัวดี ยูทูบเบอร์ตัดได้ดีลืม
จ่อยเหรอ
คือพึ่งเจียเป็น
โอ้
เจียที่มาให้นะ
นะ
เจียที่นะ
เออแจ้งก่อนยัง
ไปเจียอยู่เด้อ
เรียบร้อย อืม เออดีเออ
มีมี
เออ
รูดกันแล้ว
อืมแต่แล้ว
รูดนะ รูดมือก็ได้ ชาวบ้านบอกว่าอันไปไปมีมีบอกแถวไหนอ่ะ
เจลี่ล่ะโอ้ระบบมาเข้าใจล่ะ
เอ้ย นี่ บอกเออเออ
เปอะเปอะ
เออ
อ่าบัตบัตบัตเชื่อตะออนถ่ายทำบัก
อันมาผ่านล่ะ
เออ บักไอ้บักบัก
ถ้าเจรี
อืม
บักนึงนะ
อืมคุยกับชาวบ้านนะคุยกับชาวบ้านอยู่นะครับ
เพิ่นก็ต้องหาเงินหาหยัง อันให้ลูกเพิ่นไปรักษาไปหยังเพิ่นก็เลยบ่ได้มีเออ ประมาณนั้นแล้วเพิ่นก็ทำมาหากินน่ะนะเรายาบ่กินจังซี่นะ
อืม
เออชาวบ้านถามทุกคนเขาก็พูดเหมือนกันว่าให้ช่วย เออมันประมาณนี้แหละเขาก็อยากซอยอยู่หมู่บ้านเฮาน่ะอยากซอยแต่ว่าเฮาซอยแล้วอันเขาก็สิว่าเอ้ากินเหล้าเมายาก็ไปซอยมันติอย่างเงี้ยประมาณนี้นะ
คือนายลี
อืม
เออ
คือกินเหล้ากินหยังเนาะเออ
อืมเพราะฉะนั้นก็ทำ
อืม
ผ่าน
ถ้ามีกินเหล้ากินอะไรเราขอผ่านก่อน
อืม
เออ มันบ่มีหมองเฮ็ดจังว่ากัน
เออ
เนาะเออ
ครับผมก็
เข้าใจตรงกัน
พูดคุยเรื่องกับชาวบ้านเลยนะว่าเรื่องการช่วยเหลือนะครับเราก็มี
สบายเลยเนาะ
เราก็มีมาตรฐานเนาะมีจุดของอยู่นะครับการซอยเหลือแต่ละบ้านแต่ละหลังก็
ที่ปิ้งไตได้มาได้กันไหน
ต้อง
อยู่ข้างหลัง
ฝุ่นได้บริได้
ต้อง ต้องผ่านการสำรวจนะสำรวจก่อนนะครับผมผ่านขั้นตอนหลายอย่างนะครับ
เดี๋ยวฝุ่นอยู่ข้างหลัง
อ่า
ไอ้
บ่แม่นว่าเฮาซอยเขาก็ไปซอยทะเลทลายไปซอยบ่แม่นครับโอ้รถ
มันเกี้ยนี่มัน
ใช่
รถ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 พลอยไฟมุก
ฮะ
อืม
เหลือโอเค
อืม
อืมเดี๋ยวเจ้าจำได้เนาะเขาออกไปนู่นบ่อยอยู่บ่
ไหน
ออกไปโคกนะเพิ่นออกไปหาอันมกอยู่บ่
อ๋อ
มุกอยู่ไสมุกเพิ่นเป็น
ผม มุก มุกไปทำงาน
พยาบาลเนาะเจ้าก็ได้
หมอบัญญามเพิ่นบัญญาม หลานจะเมื่อนะเขามาอยู่บ่
มา ร้านร้านมันนอนน้ำพอตลอดอะ
อันอันนั้นนะบักกระทกโลกเดี๋ยวนี้อันเปอะอันล็อก
บ่เห็นเลย ร้านร้านนั้นบ่เห็นมาเลยเพิ่น
บ่ เออ
อืม ร้านนั้นบ่เห็นมาเยี่ยมเลยว่ะ
มีมันก็ทกโลกไอ้มาหาเจ้าไหม
เออ
อันเปลี่ยนมืออยู่หน่อยนี่
เจ้าก็ตาใหญ่เรียกเรียกคือเก่าน่ะตลก
แม่นได้เมื่อกี้ได้ลดอกไว้อย่างกี้นะถึงคอยมึงดง
อืม
ตะเบิกไปทำไมอ่ะ
หนังบื้อมั้ง หนังเท่าไหร่ บื้อดูว่าอมนาอำเภอเดิม
อืมนะโอเคครับทุกท่านนะก็เมื่อกี้เนาะ
ครับผม เรามีมาตรฐานเนาะการช่วยเหลือแล้วก็คุยกับชาวบ้านนะว่า
พูดคุยกับ พูด นะพูดคุยกับชาวบ้านนะ
เรามีมาตรฐานมีจุดยืนของพวกเรานะครับเราไปสำรวจไปตรวจเช็คดูก่อน
อ่า อันนี้จริงๆอ่ะหมู่บ้าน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 เกิดเราบ้านโพธิ
อืม อืม
ซึ่งทำไมเราถึงไม่ได้ไปทำให้ตามอ่ะทั้งทั้งที่มีคนที่เขาลำบากยากจนอยู่
เออ อืมเราดูแล้วมัน
นะแต่ว่าอย่างที่เราว่าแหละ
ยังไม่ผ่านกฎมันยังไม่ผ่านเนาะ
ก็คือ มันมันจนก็จริงนะแต่ว่าเราเราก็ต้องดูหลายอย่าง
อืม อืม
นะฮะเราก็ต้องดูหลายอย่างว่าผ่านไหม
ครับผม เราจะช่วยขอบผู้ที่ลำบากที่สุดแล้วก็สู้ชีวิตที่สุด
บ้านบ้อง
ใช่
ไม่วุ่นวายกับสิ่งใบมุกต่างๆ
มึนเมา อ่า
อืม
เรายาปลาปิ้งบ่กิน
ครับผมเราก็
อืม
คือต้องผ่านแหละถึงจะได้นะครับผม
เออถ้าไม่ผ่านก็ไม่ได้
ไม่ได้ครับมีบุญมีบุญเป็นบุญบุญบุญนั่นแหละเป็นบุญเป็น
เออ ใช่
บุญกุศลนั่นแหละ
ใช่ ถ้าใครเข้าวัดเราไปช่วยเลย
อืม อืม <laughs> อ่ะโอเคแล้วเอสนะ
โอเคครับผม
ก็ประมาณนี้นะครับผมรอครับสวัสดีครับ
ฝากไว้ตรงนี้สวัสดีครับ